สรุปอัปเดตใหม่ Y ทู เค ภายในไม่กี่นาที เริ่ม บทบาทขั้นสูงฟรีประจำสัปดาห์ ในทุกๆสัปดาห์ ผู้เล่นจะได้รับการ์ดบทบาทฟรีเป็นจำนวน สาม ใบ สามารถสวมใส่และลองเล่นบทเหล่านั้นภายในเกมได้ บทบาทขั้นสูงฟรีที่ได้รับนี้จะหายไปและเปลี่ยนใหม่ในทุกๆสัปดาห์นะคะ
โอ้ย ได้แบบนี้ก็ดีสิหลานเอ้ย อย่าลืมไปลองเล่นบทบาทที่ไม่เคยเล่นแล้วศึกษากันด้วยนะหลานๆ
เปลี่ยนวิธีการได้รับเหรียญตาผู้มากประสบการณ์แบบใหม่ จากเดิมผู้เล่นจะได้รับตาตามจำนวนวันที่ล็อกอิน แต่ตอนนี้วิธีการได้รับตาจะขึ้นอยู่กับปีที่สมัครและเลเวลของบัญชีด้วย โดยทุกๆ ห้าสิบ เลเวลจะได้รับตา หนึ่ง ปี หากเล่นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่เลเวลไม่ถึง ห้าสิบ ก็ไม่นับนะจ๊ะ การอัพการ์ดแบบใหม่ คุณเบื่อไหม กับการที่ต้องมานั่งอัพการ์ดทีละใบทีละใบ เพื่อขึ้นระดับ Mythic อ้าว ไม่เบื่อเหรอ งั้นข้าม <laughs> ข้ามเลยได้ปะ อะหยอกหยอก เราขอนำเสนอการอัปเกรดการ์ดรูปแบบใหม่ ซึ่งคุณสามารถอัปเกรดการ์ดแบบข้ามระดับได้ในทันที โดยไม่จำเป็นต้องอัปเกรดการ์ดไปอื่นๆ ก่อนที่จะมารวมกันเป็นการ์ดเดียวกันในภายหลัง เกมบ้าบอแบบใหม่ สงครามตาราง วิธีการเล่นคล้ายๆกับสงครามแถวเลย แต่ทีมจะโดนเปลี่ยนสลับกันในทุกๆวัน ระหว่างทีมแถวแนวตั้ง หรือทีมแถวแนวนอน เอาละสิ ทีเนี้ยคุณจะช่วยทีมไหนดี ถ้าตัดสินใจพลาด วันพรุ่งนี้คุณอาจจะซวยแทนก็ได้นะ นอกจากนี้ยังมีการปรับอื่นๆอีกเยอะมาก ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน รายการ ซึ่งมันเยอะมากๆ เราไม่สามารถพูดหมดได้จริงๆ ดังนั้นก็จะขอสรุปย่อยๆเพียงแค่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างเท่านั้นนะคะ สารเตี้ย ผู้รักสันติ และหมาป่าสันติ โดน nerf แล้วจ้า เวลาเปิดเผยผู้เล่นคนอื่น ทุกคนจะไม่สามารถมองเห็นบทบาทของคนที่โดนเปิดได้แล้วนะ จะมีเพียงคนเปิดเท่านั้นที่มองเห็นค่ะ บทบาทในเกมของหมวด rank และขั้นสูงจะเปลี่ยนใหม่ทุกสัปดาห์ เหมือนหมวดเล่นทันที เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงได้เลย หมดปัญหารักพี่เสียดายน้อง หากเราเป็นคนชอบ skin บทบาทหลายๆ skin ในตอนนี้เราสามารถใส่ skin บทบาทหลายๆอันในบทบาทเดียวกันได้แล้วนะ หากเราทำการใส่ไว้หลาย skin ตอนเริ่มเกม เกมก็จะสุ่ม skin ที่เราได้สวมใส่ไว้ค่ะ ข้อความใน clan และข้อความส่วนตัว ตอนนี้ถ้าเราส่งข้อความในเวลาเดียวกันแบบต่อเนื่อง
อยากกินหมูกระทะ อยากกินชาบู
ข้อความก็จะอยู่รวมกันเป็นกระจุกไม่แยกแล้วนะ
อยากกินปิ้งย่าง
ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับอัปเดตนี้ หากใครต้องการที่จะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม เราจะแปะไว้ให้อ่านที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ลาให้สนุกและขอให้คุณโชคดีค่ะ